แทนแทนแทนทะเรนแทนแทนทะเรนแทนแทนโอ้โหย <laughs> โอ้โหยมันฟินอะไรขนาดนี้ แทนแทนแทนทะเรนแทนแทน มา <laughs> เดินชมสวนเสร็จแล้วก็มาทำงานนะคะทำงานต่อ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆนี่จะมาถอนหญ้าแต่ว่าเดี๋ยวจะเดินไปดูผลไม้ก่อนนี่เมื่อวานก็ดีอยู่นะวันนี้เหี่ยวอีกแล้ว ไอ้ มะเขือไอ้มันฝรั่งใหญ่เดี๋ยวจะพามาขุดไปลองขุดดูตอนนี้ไม่มีมันฝรั่งกินละ เนาะ ยายจะถอนหญ้าตรงนี้ดู <laughs> มันขึ้นซะโอ้โหฝนตกตก เขียวกระจีเลย เดี๋ยวเดินไปดูผลไม้ก่อน เดินผ่านเชอรี่อันนี้เชอรี่สีมันแดงเนาะมันไม่ดำสุกมามันไม่ดำ สุกมาก็จะเป็นอย่างเงี้ย สีดำเพิ่งถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะสีดำที่ไปเก็บอันนี้สุกมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไก่อย่ามาทางนี้เด้อยายจะเข้าไปในข้างในนู่น อย่ามาเคลียร์ผักล่ะ มันก็หวานอยู่มันหวานกว่าสีดำนะแต่ว่ามันจะไม่กรอบเนาะมันจะ บอกไม่ถูก มันจะ ไม่กรอบอะ <laughs> เนื้อข้างในมันก็จะขาวๆอย่างเงี้ย เยอะมากๆเลยเพื่อนๆหัวนัดลูกใหญ่ด้วย <laughs> โอ้ยนู่น เดือนตุลาแหละถึงได้เก็บเนี่ย ตุลา ต้นรู้สึกว่าปีนี้ต้นใหญ่เร็วมากเลยปีนี้ ดูลูกแพรต้นนี้ก็โอ้โห <laughs> ดูกิ่งมัน ปีนี้ลูกแพรกับแอปเปิลนะโอ้โห มีแต่กิ่งโค้งๆเลย ยิ่งโตมันก็ยิ่งหนักเนาะเพื่อนๆ โตแล้วนะเนี่ยนี่ดูดิ เริ่มโตแล้ว ยิ่งโตก็ยิ่งหนัก <laughs> นู่นดูต้นแอปเปิลต้นนู้นดินั่น โค้ง แอปเปิล ดูดิ ดกดกปีนี้ ปีที่แล้วไม่มีเลย ปีนี้ดกมากเลย อ้าวนี่เชอรี่มันสุกแล้วนี่ โอ้ โอ้ยแฟนใหญ่มาตัดหญ้า เดี๋ยวไปสั่งพี่หมื่นก่อนให้ตัดหญ้าแถวนี้ก่อน เพื่อลูกแอปริคอตมันร่วงมามองไม่เห็น สวยนะ สุกแล้วนี่ ยายจะไปเก็บไป เดี๋ยวไปซื้อเหล้ามาก่อน เดี๋ยวจะเก็บไปดองเหล้า ไปดองเหล้า หมักเชอรี่ เริ่มสุก มันเริ่ม วันก่อนมันออกแดงๆ วันนี้มันดำแล้ว เดี๋ยวไปดูต้นอีกต้นหนึ่งก็น่าจะดำแล้วเนี่ย <laughs> สวยนะเพื่อนๆ สวยจริงๆเลย โอ้ย แทนแทนแทน ทะเรนแทนแทน ทะเรนแทนแทน โอ้โหย <laughs> โอ้โหย มันฟินอะไรขนาดนี้ แทนแทนแทน ทะเรนแทนแทน โอ้โห มันฟินอะไรขนาดนี้ต้นเล็กๆ โอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปตำส้มตำมากินตรงต้นเชอรี่ดีกว่า เอ้ย พรุ่งนี้จัดการ กินอะไรเนาะ วันก่อน ถ้าวันก่อนคลิปยายมากินตรงนี้ตอนที่มันออกดอกเนาะ ตอนที่มันออกดอก ตรงนี้แหละ อันนี้จะมากินตอนมันออกผลนะคะ คลิปมันอยู่หรือเปล่าอะตอนนั้น เนาะ ตอนมันออกดอกยายมากิน โอ้ย ลืมถอดหมวก โอ้ เทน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  โอ้ ไม่ไปไม่ถึงไหนหรอก จะได้ถอนไม่ยาก ไก่ห้ามจิกผลไม้ยายเด้อ <laughs> ผลไม้ที่เก็บเมื่อกี้ อันนี้มันเปรี้ยวอ่ะ ไม่ได้ถือกระปุกกะปิมา ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เพื่อนๆไม่ชิมดีกว่า <laughs> มันกินหวานแล้วมากินเปรี้ยวมันก็จะแบบว่าเนาะ กินหวานแล้วมากินเปรี้ยวมันก็ยิ่งเปรี้ยวใหญ่เลย โอ้โห เออ <laughs> โอ้ย อิจฉาไว้ สะออนไว้ <laughs> สะออนไว้ อิจฉาตาไว้ ตึนตึนตึน ตึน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  เอาหน่อย เอาหน่อย โอ้ย เอาหน่อย เอาหน่อย ไหนสบู่ใหญ่ เอาหน่อย เอาหน่อย เดี๋ยวจะถ่ายคลิปก่อนนะคะ อันนี้ก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หลังไมค์ หลังไมค์นะคะ คลิปต่างหาก อันนี้แค่โชว์ให้ดู เอาก๋วยเตี๋ยวเลยจะเอาสบู่ จะเอาก๋วยเตี๋ยวเลยจะเอาสบู่นะคะ อันนี้อิ่มท้องนะคะ อิ่มท้อง ส่วนอันนี้ เพราะความสวยงามนะคะ สนใจก็ทักแชททักไลน์ยายมานะคะ อันนี้เพื่อความอยู่รอด เพื่อความอิ่มท้อง <laughs> อันนี้เพื่อความสวยงาม สบู่จิ๋วกายาจำกนอยกัน <laughs> อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะคะ ส่วนอันนี้เชอรี่นะคะ ทันทัน <laughs> โอ้ยเพื่อนๆเอ้ยสะออนสะออนไปไหนไม่ได้ไปไหนแล้ว โอ้นั่น โอ้ยนั่นผลไม้สุกอยู่ทางโน้นอีก แอปริคอตเดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอถ่ายคลิปก่อน ไปต่อ ไปต่อเพื่อนๆ มาเป็นพรีเซนเตอร์ มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสกับสบู่กายาก็หมดเวลาไปแล้ว <laughs> เอ้ย สวนยิ่งใหญ่ๆด้วย เดินอะไร เดินไม่ทั่วถึง นี่ จะสุกแล้วนะคะ แอปริคอตนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือแอปริคอต จะสุกแล้วนะคะ มันก็เลยมองเห็นนะ <laughs> มันก็เลยมองเห็นลูกนะ นู่นนู่นนู่นกิ่งข้างบนนู่น เดี๋ยวยายซูมให้ดู นี่นะคะ เนาะ นู่น ก็พอได้เก็บกินอยู่ ไปต่อดูเชอรี่ทางนู้น แล้วกลับละ ถอนหญ้า <laughs> ที่ตัดไว้มันก่อน เดี๋ยวให้ดูอันนี้หน่อย ดูดูดู ดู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 เพื่อน ดูเอานะคะ ดูเอา ยายไม่พูด ดูเอามันคืออะไร ดู ดูมันดก ดูมันดก โอ้ สุดยอดเลย พรุนนะคะ พลับหรือพรุนยายก็ไม่รู้ มีหลายชนิดอยู่ ยายมีหลายชนิดอยู่ เอาถุงมา <laughs> เอาถุงมาผูกไว้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ดู โอ้ย มันชอบนอนมันชอบกินไง ยายก็เลยเอา มันมีอยู่พอดีมันเห็นมีถุงอยู่แค่นี้ยายก็เลยผูกไว้ เออ เนาะ วอลนัทอันนี้ก็นู่น อยู่กับพื้น ปกติยายเก็บแต่ต้นนี้ต้นเดียว ต้นอื่นไม่ค่อยเก็บมันลูกไม่ใหญ่ เก็บแต่ต้นนี้ ต้นนี้กับต้นเมื่อกี้หน้าบ้าน มันไอ้ข้างๆสวนน่ะ ลูกมันใหญ่ เนอะ ไป นั่นต้นเชอรี่ที่ยายเก็บวันนั้นอันนั้นเชอรี่เปรี้ยวนี่อีกต้นหนึ่งส่วนนี้วอลนัทต้นนี้ไม่ค่อยได้เก็บมันเล็ก นี่อันนี้ก็มันก็เริ่มสุกอันนี้ลูกใหญ่ อันนี้ลูกใหญ่เท่าเชอรี่หวานเลยนี่ ดูดิ โอ้โห เดี๋ยวยายจะมาอีกวันสองวันมาเก็บ ไปทำขนม ไปทำดองเหล้า เร็วเนาะอากาศร้อนๆวันนั้นมายัง แดงๆอย่างนี้อยู่เลย เนาะ โอ้ยสวยมันเงาดีอะ ราสเบอร์รี่หน้าบ้านจะสุกแล้วเอ้ย เขาเรียกอะไรนะเนี่ย ว่าเรียกไม่ถูกนึกชื่อก่อน สีดำอะ นึกชื่อไม่ออกเลยเดี๋ยวนึกชื่อออกเดี๋ยว จะมาเล่าให้ฟังนะ <laughs> นึกชื่อออกจะมาเล่าให้ฟัง ราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ไม่ใช่บลูเบอร์รี่โอ้ยยังออกดอกอยู่เลยเนาะ สีดำๆอ่ะใช่คล้ายๆราสเบอร์รี่นะใครนึกออกยายรู้แต่ภาษาเยอรมัน <laughs> บอมเบียน ส่วนแถวนี้ก็ไม่เคยมาเก็บเลยนี่ ไม่เคยมาเก็บเลยนี่ อันนี้ดั้งเดิมดั้งเดิมเลยนี่ นี่ก็วอลนัท ส่วนอันนี้ต้นพรุน ตัดทิ้ง มันฝรั่งนะคะเนี่ย นู่นทางที่ยายเดินไปเก็บเชอรี่นะที่มีเชอรี่เต็มต้นเต็มทางเลยนู่น ไปไปไป ทำงานต่อ ยายนึกชื่อออกแล้วเมื่อกี้แบล็คเบอรี่ คิดแต่บลูเบอรี่บลูเบอรี่ เดี๋ยวพาไปดูบลูเบอรี่เริ่มสุกแล้วบลูเบอรี่ นี่ นี่ อันนี้ก็พรุนนะคะอันนี้พรุนดั้งพรุนเดิมพรุนที่เขาทำขนมพรุนที่เขาทำตากแห้งพรุนที่ว่าเรารู้จักกันนี่แหละพรุนตัวนี้แหละ <laughs> พรุนตัวนี้แหละ มันเริ่มโตแล้วโอ้โหมันเริ่มเห็นแล้วนะเพื่อนๆนะ อ้ายสุดยอดสุดยอดสุดยอด อลังการงานช่างมากเลย เดินดูแต่ผลไม้ก็หมด <laughs> เดิน เดินดูแต่ผลไม้มันก็หมดเวลาแล้วเพื่อนๆ เนาะ <laughs> เดินดูแต่ผลไม้มันหมดเวลาแล้ว อันนี้ก็ลูกแพร ลูกแพร ไม่เป็นยายตัดยอดสูงๆมันออกมันออกลูกทีนี้มันก็โค้งโค้งโค้งลงมานะ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ตัดยอดสูงๆออกมา ออกลูกมา <laughs> มันก็โค้งโค้งโค้งลงมา แอปเปิลนะคะ แอปเปิล ดูเนี่ยกิ่งนี้ ดูกิ่งนี้ แอปเปิล แอปเปิลกิ่งนี้ดูเอาดิ หนึ่งกิ่งมีกี่ลูกดูเอา ดู ดูเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยถอนหญ้าไม่ต้องถ่ายหรอกถอนหญ้านี่ดูบ่อยละ แอปเปิลแอปเปิลนี่เนี่ย <laughs> ดูแอปเปิลแอปเปิลเนี่ยว้าย อยู่กับพงกับพื้น นี่อยู่กับพงกับพื้น เพียบไปหมด มันย้อนแสงเมื่อกี้ อันนี้ก็ลูกแพรนะคะ ลูกแพรสีเขียว ลูกแพรก็มีหลายสายพันธุ์อยู่นะคะ ยายเห็นแล้วสายพันธุ์อีกอันหนึ่งเพื่อนยายส่งมาให้ดู เดี๋ยวจะไปหามาปลูกอีก พันธุ์จีน เหมือนคล้ายๆสาลี่ แต่ลูกออกดำๆนะ อันนี้ก็เคอร์เรนนี่ จะเก็บหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ พวงสีแดงๆนะคะ เงาวับเลย เอาไปกวนก็ได้นะคะเนี่ย มีคนบอกว่าทำไว้กิน โอ้ยทำไว้ก็ไม่ได้กินหรอกเพื่อนๆเลย ไม่ได้อยู่นี่ บอกให้ทำขาย ทำขายก็ไม่คุ้มหรอก เห็นไหมเชอรี่ยายประมาณ4 หรือ 5 กิโล ถ้าเฉพาะเชอรี่มันก็หลายตังค์แล้ว ไหนค่าเวลามาแกะออก ไปกวน เวลาแกะออก ไปกวน ไปตากแห้ง ค่าไฟจะขายกี่บาทเพื่อนๆ มันไม่คุ้มเนอะ มันไม่คุ้มหรอก ขายถูกๆก็ไม่ได้ มันไม่คุ้ม นี่ โอ้ย ดูสิเพื่อนๆ เงาวับเลยเนาะ สวยสวยสวย อันนี้สวย สวยที่รูปจูบไม่หอมนะคะเพื่อนๆ <laughs> สวยที่รูปจูบไม่หอม มันเริ่มแดงเต็มไปหมด เริ่มแดงเต็มไปหมดเลยเนี่ย เก็บสักกระป๋องนึง ถ้าเก็บนะ เก็บสักกระป๋องนึง ว้าย คลุกพริกเกลือ วันนี้กินของหวานแล้ว มากินอันนี้ไม่ได้ วันหลัง วันหลัง นี่มันสะออนนะเพื่อนๆนี่ โอ้ย ถ่ายอวด ถ่ายอวด FC เนาะ <laughs> เจ้าไก่น้อย ไม่ไปไหนเหรอ อยู่แถวๆนี้ดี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  ไม่ต้องไปไหนเด้อ มาดูดงบลูเบอรี่เรานะคะ อันนี้เพิ่งไม่ติด อันนี้ปลูกปีที่แล้ว นี่ดง โอ้ย สุกแล้ว สุกแล้วจ้า สุกแล้วจ้า สุกแล้วนะคะ บลูเบอรี่ บลูเบอรี่ เก็บกินก่อน ก่อนที่ไก่มันจะมากิน โอ้ย มันจะอร่อยไหมอะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บวันหลังดีกว่า วันนี้กินของอื่นไปแล้ว มันไม่ ต้นนี้ออกลูกเยอะ ต้นนี้2 ปี 2 ปีแล้วต้นนี้ ต้นนี้ซื้อปีที่แล้วสองต้นเนี่ย ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว ต้นโน้นขุดมาจากที่อื่น ก็น่าจะ2 ปี แต่ว่าปลูกที่อื่นมันไม่สวย ดินมันไม่ให้ ก็เลยมาปลูกตรงนี้นี่ มันชอบดินเปรี้ยว ตรงนี้ก็เลยเอาใบสนมากลบกลบกลบใบสนมันเปรี้ยวเนาะ นั่นแหละ ไปทำงานต่อ ขอสวมวิญญาณชุดทำงานก่อนนะคะ เอาก๋วยเตี๋ยวเก็บ <laughs> ชุดทำงานมันจะได้ไม่เลอะ มา <laughs> เดินชมสวนเสร็จแล้วก็มาทำงานนะคะ ทำงานต่อ อุ้ยดินร่วนดีจังเลย เดี๋ยวเอาแรดิชมาฝังดีไหมเนี่ย ดินร่วนร่วน เห็นเปล่า พอดียังไม่ได้ใส่ถุงมืออีกอันหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะปิดกล้อง เดี๋ยวค่อยใส่ ทีนี้ก็ฝนไม่ตกไปอีกหลายวันเลยเดี๋ยวยายถอนเสร็จยายก็จะถมไอเนี่ย ถมขึ้น มันจะได้สูงสูง มันจะได้ไอเนี่ย ต้นมันจะได้สูงสูง ถอนออกก็ถมขึ้น เนาะ ขอทำก่อนเด้อ นี่นะคะเพื่อนๆ ขณะนี้เป็นเวลา สามทุ่มยี่สิบ นะคะ สามทุ่มยี่สิบ เมื่อกี้ยายถอนได้เต็มไอ้กระป๋องนั้น ยายก็เลยเอาไปเทให้ไก่ ยายจะเล่านิดนึงนะคะ มีคนถามว่า มัน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มยังสว่างอยู่อย่างนี้นอนกันยังไง ยายก็พูดอยู่บ่อยเนาะ ก็นอนตามเวลาปกติเลย ส่วนยายก็นอนตามเวลาปกติของยาย เที่ยงคืนตีหนึ่ง เมืองไทยก็เหมือนกัน อยู่นี่ก็เหมือนกัน ส่วนคนอยู่นี่เขาก็นอนตามปกติของเขานะคะ เด็กต้องไปโรงเรียนก็นอนเร็วหน่อย 1 ทุ่มอะไรก็นอนแล้ว คนทำงานเขาก็2 ทุ่มอะไรเนี่ยเขาก็นอนแล้วใช่ไหม เนี่ย ยายเอาไอ้นี่ไปให้ไก่เมื่อกี้ ไก่เขาก็นู่นเข้าคอกไปนอนของเขาแล้ว <laughs> เขาเข้าไปของเขาเองเนาะ เนี่ยเอาไอ้นี่ไปเทให้เมื่อกี้ ปกติตามปกติเลยเขาชินแล้วเนาะ ยายทำอีกนิดนึงเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว สามทุ่มยี่สิบ นี่เพื่อนไม่เสร็จเลยอีกนิดนึงนู่น สามทุ่มสี่สิบละไป ยายต้องไปเก็บเชอรี่ที่ตากไว้อีกตั้ง สามทุ่มสี่สิบ เห็นไหมเริ่มมืดลงแล้ว มืดลงไปเรื่อยๆทีนี้ ถอนออกแล้วก็สวยเนาะยายต้องมาถมอีก ไปคิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ